ก็สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะคะผมนะวันนี้นะครับมาพบกับช่อง Wanser นะครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox ใน map มินิเกมหรรษา ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นนะครับโอเค อันนี้ก็คือ map หนีออกจากตึกโอเค เราเริ่มเล่นกันเลยนะ map มินิเกมหรรษาก็คือแบบมันชื่อก็บอกอยู่แล้วนะมินิเกมก็คือเล็กๆอะไรประมาณนั้น แล้วก็หรรษาก็หรรษาแบบสนุกจริงๆนะทุกคนอยากผมแนะนำให้เข้ามาเล่นนะ เฮ้ยคืออ๋ออันนี้หนีออกจาก เราต้องหนีวิ่งวิ่งเราต้องหนีอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ ลงไป ฮึบ เอ้ย มันจะมีทางเดินแบบนี้ผมจะต้องที่หนึ่งผมจะต้องที่หนึ่งที่หนึ่งผมตอนนี้ผมนำอุ้ย ไปทางนั้นไม่ได้ ต้องมาทางนี้อย่างเดียวเอ้ยผมติด เฮ้ยไปทางนั้นได้ไงเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่สวยแล้วผิดทาง ต้องมาทางนี้ เฮ้ย ออกมาทางนี้ก็ได้เหรอ ฮึบฮึบ ฮึบเอ้ยหนีผมต้องหนีผมต้องหนี หนี น้องโลต้องหนีกระโดดอย่างนี้เลย มาดี ฮึบ มาทางนี้ ฟึบอันนี้เอาไงเอ้ยตก เฮ้ย7 วินาที7 วินาทีทุกคน7 วิเอ้ยตกสวย มินิเกมกำลังมาเนี่ยเวลานะครับ อยู่ อันนี้คือด่าน ด่านลงไปในใต้ดินนะ โอเคเลย เฮ้ย อะไรอ่ะคืออะไรท่านผู้ชมคืออะไร คืออะไร คืออะไรอ่ะ ทำไงอ่ะ เฮ้ยอ๋อ <laughs> ผมตายผมเล่นไม่เป็น เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเดี๋ยว งอ เรามาดูเนี่ย แตกหมดเรามาดูผู้หนุ่มยิ้มนะครับผมดูหน้าเขาสิ ดี <laughs> ผมเชียร์นะผู้หนุ่มรูปงามมีทักษะเอาเรื่อง พ่อหนุ่มรูปงาม ดูหน้าดิ ดูพ่อหนุ่มรูปงามจะเอาไงเอาไง เรียบร้อย ผู้ชนะก็คือมิน อะไรเนี่ยแหละก็คือผู้หนุ่มรูปงามนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาเขาเฮ้ยมาเดผู้หนุ่มรูปงาม สวัสดีพ่อหนุ่มลูกงาม เรา Wanser เอง ชึบ ด่านอะไรเนี่ย กระเบื้องทุจริต มา การเบื้องกระเบื้อง ผมแอบเล่นมาแล้วนะ ผมได้เงินมา500ผมจะเก็บไว้10,000นะครับเฮ้ยอันนี้ตัวเรานะ เห็นปะที่ชี้เมาส์ คืออะไรอะเล่นไม่เป็นเหมือนกันอะ อุ้ย โอ้ย ปึ๊บโอเค ยังรอดยังรอด อันนี้คือตัวผมนะ เอ้ย ชืบยังรอดยังรอด อยู่อันนี้อันเดิมเนี่ย เฮ้ยอันเดิมรอดนะ เจ๋งไปเลยว้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยโย โย นี่ อยู่อันนี้อันนี้อันนี้รอดอันนี้รอด อันนี้ผมว่าดีสุดละอันนี้ เอ้ยอันนี้รอดนะฮะ รอดตายเลยฮะ ชุบ ด่านตัดผ่านเลเซอร์ นี่ครับด่านตัดผ่านเลเซอร์มา ตัดผ่านเลเซอร์คืออะไรเอ๊ะอันนี้มีลูกศรชี้ด้วยนะ คืออะไร ตัดอ๋อโอเคผมเริ่มเล่นไปละ อันนี้ตรงนี้เอ้ยเพื่อนอย่าบังสิมองไม่เห็นตัวเราเองเลยนะ ปึ๊บอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ ชึบ เฮ้ยมีอยู่สองอันนี้เหรอ ตรงกลาง ไม่มีคนหนึ่งจะตายแล้ว เฮ้ย อันนี้ชึบเอ้ย เรามาดูดีกว่า เศร้า แล้วเรากลับมาเชียร์คน เอ้ย คนเดิมอยู่เลยพ่อหนุ่มรูปงามคนนั้นนี่เราเชียร์คนเดิมพ่อหนุ่มรูปงามปุ๊บ เอาไงจะไป ผ่านไปได้ด้วยแล้วนะครับเหลือ7 วิ 6 5 4 3 2 1ฟูพ่อหนุ่มรูปงาม วู้ฮู้ เฮ้ยแต่เราก็ยังมีตัวแทนนะพ่อหนุ่มรูปงามน่ะเราก็ยังมีตัวแทนนะคนดู เราจะเล่นอีก 2-3 ตานะครับ โอเคแล้วก็ นั่นแหละนะ แล้วก็ปิดคลิปเลยครับอันนี้ด่านสงครามบล็อกสี่แยก ได้เลยสงครามบล็อกมาโอ้สงครามบล็อกอันนี้ผมเคยเล่นแล้ว มันจะมีอุ้ยเดี๋ยวมาดู มันจะ เดี๋ยวผมจะฟันดาบดีกว่า มันจะเป็นโลกที่มันมีบล็อกเลโก้แบบนี้มา คุณมา คุณไม่ต้องมายิงผมคุณไม่ต้องมายิงผมคุณไม่ต้องมายิงผมคุณไม่ต้องมายิงคุณไม่ต้องมายิง ตาย มาดิเกิดใหม่ ผมจะฆ่าใครมั่งเนี่ยได้คนนี้ก็ได้มา ผมอยู่นี่ ฟุบฟุบนี่ มาเลยฮึบมาดิ โดนใครยิงอ๋อโดนคนนั้นยิงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนนะ ผมขอเอาไอ้ ยิงนี่ ยิงนี้ ยิงนี้ไปเลย เอ้ย มา กับผมใครกล้ากับผม ตรงนั้นมีไหมไม่มีแล้ว เราเอาคนนี้แหละ เอาคนนี้เอาคนไหนไหนอยู่ไหน มานี่เอาคนนี้เอาคนนี้เอ้ย ตกเฮ้ยเหลือ11 วิ เปลี่ยนคนก็ได้แทมโพลีนเหรอแทมโพลีน กระโดดสูงอะลงมาลงมา สวัสดีจ้าพ่อหนุ่มรูปงามหมดเวลาเราได้10 คะแนนครับรวมเงินมาก็เป็น560แล้วนะคนดู โอเคเราจะเก็บไว้ถึงแบบเป็นหมื่นเลยดูซิว่าซื้ออะไรได้มั่ง โอเคอันนี้ด่านสุดท้ายละมา ไม่ใช่ด่านสุดท้ายเราจะเล่นแล้วก็เราก็จะปิดคลิปแล้วนะครับส่งเค้กถึงบ้าน จะเป็นยังไง ส่งเค้กถึงบ้านนะฮะ ส่งเค้กถึงบ้าน ยังไงอ๋อเค้ก แล้วก็เราไปส่งบ้านต่างๆเหรอ อ๋ออันนี้อ๋อ32บ้านเค้ก32เฮ้ย32อยู่ไหน32 32อันนี้36 32อยู่ไหน32อยู่ไหน32อยู่ไหน เฮ้ย32 32อยู่ไหนคุณดู อ้าเฮือส่งไม่ผ่าน <laughs> มาขอต่ออีกแมตช์หนึ่งแล้วกันนะ พื้นที่เพื่อนเคลื่อนที่มรณะโอ้ my god โอ้ยชุบ พื้นเคลื่อนที่มรณะอ๋อด่านนี้สนุกผมเคยเล่น ด่านนี้สนุกเราต้องหลบหลีกไอ้สีฟ้าๆพวกเนี้ยฮะเต็มไปหมดเลยมันจะไปทางข้างหน้าโอเคเราก็เอ้ย เราก็ต้องมาทางเอ้ยเย้ย เอ้ยเกือบถ้าโดนคือตายนะเรื่องใหม่เลยนะ โอ้โห ว้าว ว้าว แล้วก็ไปไหนต่อ ว้าว ว้ ตาย เป็นไงกันบ้างครับผมกับ map มินิเกมหรรษาในเกม Roblox นะครับ ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Wanser ด้วยนะครับผม นะครับ น่าจะมี EP 2นะครับ ถ้าทุกคนดู request มานะ มี EP 2แน่นอน โอเคสวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ